ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับของบอสบิ๊กและก็ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในบ่ายมื้อนี้นะคะพี่น้องเมื่อคืนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและมีอยู่ช่วงที่จับสลากรางวัลจากบอสบิ๊กเป็นรางวัลพิเศษนะคะพี่น้องแล้วเพิ่นก็บอกว่าเช้านี้จะโพสต์ถึงว่าใครบ้างที่ได้รับทองคำห้ารางวัลและก็อีกหนึ่งรางวัลคือได้รับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่แหละค่ะพี่น้องผู้โชคดีปรากฏผลออกมาแล้วและก็รวมถึงผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ก็คืออ่ามอเตอร์ไซค์นำค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะกลุ่มปิด อี พี เจ็ดสิบแปด ตลอดทั้งคืนนะคะมีช่วงหนึ่งที่บอสบิ๊กอ่ามอบรางวัลพิเศษ เอฟ ซี กรุณระทึกใจนะคะพี่น้องชมกลุ่มปิดไปยาวๆไปลุ้นไประทึกใจไปผลปรากฏดังนี้ค่ะพี่น้องผู้ที่ได้รับทองคำห้ารางวัลได้แก่คนที่หนึ่ง คุณชุติการชุติการนะคะคนที่สองคุณเลิฟลี่ออย คนที่สามคุณบัวเรียนมิ่งเมืองคนที่สี่คุณ ปรุงเรือนวัฒนานนท์วัฒนานันท์นะคะพี่น้องและก็คนที่ห้าก็คือคุณ เล คุณสวัสดิ์นะคะพี่น้อง แล้วการให้โพ่นี่แจ้งว่ารถนะคะพี่น้องผู้ที่ได้รับรถก็คือหมากเล็บแมวปากหมาแต่ใจดีโอ้ค่ะพี่น้องขอแสดงความยินดีกับทั้งหกท่านนะคะพี่น้องคะเมื่อคืนนี่ใจใหญ่ใจสปอร์ตบอกบิ๊กขึ้นกับไรให้ลูกค้า เอฟ ซี แฟนคลับแล้วยังใจดีนะคะพี่น้องมีของรางวัลพิเศษมอบให้อ่าศิลปินทุกคนทุกท่านว่าผู้ใดสิจับได้หน่อยได้หลายได้ดีได้บ่ดีเจนนี่ซีโฟได้ทองนะคะพี่น้องแน็กวรุษได้ทอง แล้วก็คุณน้องอาร์ตได้ได้รถจักรยานไฟฟ้า แล้วก็ผู้จัดการโบสก็ยังโชคดีคือเก่านอกจากได้รางวัล อ่า Best Costume คือแต่งกายยอดเยี่ยมตลกยอดเยี่ยมแล้วชนะใจกรรมการแล้วยังได้รางวัลใหญ่จากบอสก็คือ โทรศัพท์มือถือด้วยค่ะพี่น้องขอแสดงความยินดีนำผู้โชคดีทั้งหมดทั้งมวลไปเบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้องว่าจับสลากเมื่อคืนนี้ใครได้อะไรกันบ้างนะคะพี่น้องเสร็จจากชมคลิปเรียบร้อยแล้วแอดขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โบ๊ทเปิดค่ะ โบ๊ทได้รางวัลพิเศษจากบอสนั่นก็คือ โทรศัพท์ค่ะ
เฮ้ย
อันไหนคะไม่เห็นหาเห็นไหมคะ ลำโพงยาว
ลำโพงยาวค่ะ
ถือไปเลยค่ะ ถือไปรับหน้ากองสลากเลยนะคะ อ่า เปิดค่ะ พัดลมค่ะ น้องสแตมค่ะ เปิดค่ะ น้องสแตมนะคะ ต่อไปแดนเซอร์เตรียมนะลูกซองแดง ไปใช่ไหมไปรับตรงนู้นใช่ไหมคะอ่าลำดับต่อไปแม่ดอกลากเชิญค่ะรางวัลพิเศษจากแม่จากบอสนะคะเออ เครื่องหนีบผมค่ะ รับกับพี่เพนเลยค่ะแม่แม่ถือฉลากไปเลยเจนนี่ค่ะน้องเจนนี่เออ น้องเจนนี่นะคะได้รับรางวัล ทองค่ะ เออเชิญค่ะ ไปค่ะอีนี่อะไรนะนี่น้ำอูน น้ำอูนนะคะ น้ำอูนนะคะแกะเลยค่ะเปิดเลยและน้ำอูนนะคะได้ ลำโพงยาว
ลำโพงบลูทูธ
น้องยูริค่ะ รับรับจากบอสนะคะ น้องยูรินะคะได้แก่ลำโพงยาว ไปค่ะคุณแน็ก น้ำส้มฮะ คุณแน็ก ตู้เย็น
เฮ้ย
โอ๊ยบักลมล้มบักลม มาค่ะ
โคเล่โคเล่เนี่ยโคเล่เนี่ย โคเล่เนี่ย มันคือขอนแท้
สีมายัง
ไปลูกไปไปลูก
ไปไปฝ่าไปเอามันเอามันหนีเอามันหนีเด้อ
เสียเวลาลูกอย่างเงี้ย
คุณวิเชียนนะคะ
เออ
คุณวิเชียนนะคะได้แก่ลำโพงยาวเอาไว้ฟังบนรถตู้รถตู้ไม่มีลำโพง น้องซีแกรมค่ะรับจากบอสนะคะ น้องซีแกรมรับจากบอสนะคะ และซีแกรมนะคะได้แก่ ลำโพงสั้นอ่า <laughs> มีหอดลำโพงยาวลำโพงสั้น คุณแม็กซ์สรันค่ะ
อุ้ยลำโพงบู
แดนเซอร์ชายเตรียมตัวนะลำดับต่อไปนะคะหกคนนะคะ คุณแม็กซ์สรันได้พัดลมค่ะ อีนี่เป็นอย่างอีบันนี้ไป รับค่ะไปรับค่ะอ่าและน้อง ลีโอได้ลำโพงสั้นค่ะไปฟังในเต็นนะลูก อ่าแอนนี่แอนนี่นะคะได้รับ ซันไลค่ะ ที่นอนค่ะ กูจะบอกให้ว่า มึงขนกลับด้วยนะคะที่นอนนะคะ เออเออเออไปแลกกันได้นะแลกกันได้จูนนี่ค่ะจูนนี่รับมอบค่ะของขวัญจากบอสบิ๊กนะคะ ได้อะไรคะลูก น้องหมียักษ์ค่ะ
โอ
ไปรับตรงโน้นเล้ยนะคะ น้องอาร์ตค่ะ ไหนดูซิ น้องอาร์ตนะคะได้ มอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
ไฟฟ้านะคะ อ่ามาแล้วค่ะ โอ้ยบอสสิจับให้
อ่ากุญแจอยู่กับ กุญแจมอไซค์นะเออ
ต่อไปกล้องวายุค่ะ
อ่ะ
กล้องวายุค่ะรับค่ะ เออ อาจจะมีอีกคันก็ได้ได้เป่าผมค่ะ ยินดีด้วยเป็นอย่างสูงนะคะคุณก้องวายุคุณสกายค่ะ คุณสกาย ได้แก่ ตู้เย็น
โอ้
เอาคือหมานแต่สู้กูได้ยังบันนี้ เหลือจะอัน ชินจังค่ะ เตาปิ้งย่างค่ะ